หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมาดิศักดิ์อุปวัฒโนอยู่ที่วัดบ่อชะเนงนะครับ อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับนี่ รอรับสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับนี่ เด้อ นะครับพระเดชพระคุณละสังขารไปแล้วนะครับลูกศิษย์ลูกหารอรับสรีระสังขาร ของพระเดชพระคุณนะครับที่จะนำ มาประดิษฐานไว้ที่ นะครับโรงเรียนปริยัติธรรมนี่นะครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ เด้อที่วัดบ่อชะเนงนี้นะครับนี่ <laughs> นะครับมีรถใหญ่ผ่านมาพอดีนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ก่อนที่จะได้นำเอาสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ ไปประดิษฐานไว้ที่ลูกหีบนะครับจากนั้นก็จะทำพิธี บำเพ็ญกุศลศพนะครับ ทั้งญาติทั้งโยมทั้งครูบาอาจารย์นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับทุกฝ่ายนะครับมาร่วมกัน รอต้อนรับนะครับสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ พระผู้มีแต่ให้นะครับ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับเป็นทั้งพ่อทั้งแม่นะครับให้ทุกอย่างนะครับ นะครับวัดบ้านเก่าบ่อกับวัดบ่อชะเนงนี่ นะครับพระเดชพระคุณ ให้โอวาทไว้นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ เวลามีงานอะไรก็ร่วมกันทุกอย่างนะครับวัดบ่อชะเนงกับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับกิจกรรมต่างๆพระเดชพระคุณนะครับจะเป็น ผู้นะครับวางไว้ให้นะครับ งานของวัดบ้านเก่าบ่อกับวัดบ่อชะเนงก็เลยเหมือนกับเป็นวัดเดียวกันนะครับนี่ ครูบาอาจารย์ผ้าสีเข้มๆนะครับเดินทางมาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มารอต้อนรับสรีระสังขารนะครับของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับเป็นช่วงกำลังเตรียมนะครับนี่ภาพอาจจะนะครับนิดนึงนะครับนี่ วันนี้ช่างภาพเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ช่างภาพฝีมือเอกนะครับนี่ <laughs> สาธุอนุโมทนานะครับ เป็นวันพิเศษนะครับเราจะได้แสดงความกตัญญูนะครับ พระเดชพระคุณนี่บุญคุณล้นฟ้าล้นแผ่นดินนะครับ เด้อนะครับ เวลาพูดถึง พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับมันจะอึ้งนะครับพูดไม่ออกนะครับ มอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำงานเพื่อวัดวาพระศาสนาลูกศิษย์ลูกหานะครับ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงตานี่นะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณบอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้กันนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับเวลามีงานต่างๆจะได้ช่วยเหลือดูแลรักษานะครับ ก็เลยได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับวัดบ้านเก่าบ่อกับวัดบ่อชะเนงนะครับนี่ ญาติโยมผู้มีความคุ้นเคยนะครับคุณพ่อกำนันประคองเวชพันธ์นะครับกำนันหนุ่มรูปหล่อของบ้านพลแพงนะครับพ่อบัวเขียนตะลุวันนะครับ เด้อคนอื่นนี่จำหน้าได้อยู่แต่จำชื่อไม่ได้นะขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> อาจารย์ท่านกำลังมาจัดระเบียบนะครับว่าให้ยืนตรงนะครับ เป็นบรรยากาศพิเศษนะครับในช่วงรอต้อนรับนะครับ สรีระสังขารของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับนี่ เสียดายนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตนะครับรอต้อนรับนะครับสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ ได้ยินเจ้าหน้าที่บอกว่าทางโรงพยาบาลนะครับและคณะสงฆ์นะครับทำพิธีขอขมาลาโทษต่อสรีระสังขารของพระเดชพระคุณนะครับ ใกล้จะมาแล้วนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับของลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับมาแสดงความกตัญญูนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับมีพระคุณล้นฟ้าเหนือแผ่นดินนะครับนี่ลูกศิษย์ลูกหาทั้ง ฝ่ายนะครับทั้ง บรรพชิตและคฤหัสถ์นะครับรอต้อนรับสรีระสังขารของพระเดชพระคุณนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายของชีวิตนะครับที่จะได้ต้อนรับสรีระสังขาร ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับก่อนที่จะนำไปประดิษฐานไว้ที่ นะครับอาคารหกสิบห้าปีนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีและก็บำเพ็ญกุศลศพนะครับไปจนกว่าจะจัดงานพิธี นะครับพระราชทานเพลิงนะครับ เด้อนี่นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับทั้ง บรรพชิตและคฤหัสถ์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีความคุ้นเคยนะครับเคารพในพระเดชพระคุณนะครับมารอต้อนรับนะครับสรีระสังขารนะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเขาบัวและก็ญาติโยมนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพไว้นะครับคงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมาดิศักดิ์อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี้ เด้อนะครับครูบาอาจารย์นะครับทั้งลูกศิษย์ลูกหานะครับ รอต้อนรับสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับกำลังเดินทางมา ถึงวัดบ่อชะเนงแห่งนี้นะครับนี่ นะครับ เพิ่งไปนำเอากล้องภาพนิ่งมานะครับนี่ มาเก็บภาพไว้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ลูกศิษย์ลูกหา ทุกฝ่ายนะครับทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตนะครับ รอถวายการต้อนรับนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับวันสุดท้ายก่อนที่จะนำสรีระสังขารของพระเดชพระคุณนะครับเข้าสู่ นะครับเชิง ลูกหีบนะครับเพื่อจะได้บำเพ็ญกุศลศพนะครับที่ศาลา นะครับ หกสิบห้าปีพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับดูป้ายก่อนนะครับนี่ เด้อนะครับ หกสิบห้าปีพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับเป็นที่บำเพ็ญกุศลศพของพระเดชพระคุณนะครับ เด้อนี่นะครับทั้งญาติทั้งโยมนะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับมารอต้อนรับสรีระสังขารของพระเดชพระคุณนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับนี่ ครูบาอาจารย์นะครับเดินทางมาจากวัดบ้านเกาบอนะครับ มารอต้อนรับนะครับนี่ และที่อื่นนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ เด้อพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูนะครับปิยวรธรรม นะครับเจ้าคณะอำเภอ หัวตะพานนะครับ โอ้ย นะครับ อยากจะออกชื่อท่านอยู่นะครับแต่ว่า จำราชทินนามไม่ได้นะครับนะครับข้อมูลก็ถามเอาตรงนี้นะครับ เด้อพระเดชพระคุณพระศรีวชิระบัณฑิตนะครับนี่ นะครับผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับก็มารอต้อนรับสรีระสังขารนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคงจะเป็นบรรยากาศครั้งเดียวครั้งแรกในชีวิตนะครับ เด้อครูบาอาจารย์นะครับจากวัดบ้านเกาบอนะครับมารอต้อนรับนะครับ นะครับคุณโยมสมหญิงบัวบุตรนะครับอดีตสสนะครับ ก็มารอต้อนรับนะครับสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับนี่ ยังเป็นช่วงที่รออยู่นะครับขออนุญาตเก็บภาพก็แล้วกันนะครับ พระอาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานนะครับนี่สาธุอนุโมทนานะครับมารอต้อนรับสรีระสังขาร ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับนี่ เด้อญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ ตอนแรกนึกว่าคนน้อยๆนะครับที่ไหนได้คนมาอยู่ด้านในนี้นะครับนี่ เนื่องจากกลัวฝนนะครับก็เลยมาอยู่ด้านในนี้นะครับลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับนี่ เด้อวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับรอต้อนรับสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับบางคนก็มาแต่ไกลแสนไกลนะครับนี่ เด้อ จากนครพนมโน่นก็มีนะครับ เป็นบรรยากาศพิเศษนะครับคงจะมี ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะครับในฐานะที่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับเป็นทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ให้ธรรมะนะครับ ให้ทุกอย่างนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าเหมือนกับเป็นพ่อเป็นแม่จริงๆนะครับ มาอยู่กับพระเดชพระคุณนะครับ นะครับเวลาจะออกไปข้าง สร้างสำนักนะครับพระเดชพระคุณก็ว่าอย่าไปอยู่ไกลนะครับมาอยู่ใกล้ๆกันนี้นะครับ มันจะได้ทั่วถึงนะครับเวลาดูแลมีงานต่างๆช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ เด้อลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ ร่วมรอต้อนรับนะครับสรีระสังขารของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเป็นเท่านี้ก่อนเด้อ